สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่อง การเขียนนิยายหน้าแรกนะครับ ในการเขียนนิยายนะครับบทแรกนะครับโดยเฉพาะหน้าแรกเนี่ยก็คือ เป็นความสำคัญของนิยายทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ดึงดูดความสนใจนะครับของนักอ่านของเรามีเยอะแยะนะครับทั้งมีทั้ง Netflix มีซีรีส์เกาหลีหรืออะไรต่างๆนะครับเฟซมีอะไรต่างๆ Twitter ที่ดึงความสนใจของเขานะครับรวมถึงนิยายเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ ฉะนั้นเขามีเวลาให้คุณไม่นานนะฮะการที่เขาเข้ามาปุ๊บแล้วอ่านมาแล้วก็หน้าแรกไม่ถูกใจเนี่ยคือเขาไม่อ่านเลยทั้งเรื่องเลยนะครับนะฮะทั้งที่แบบว่าเรื่องของคุณอาจจะสนุกก็ได้แต่ว่าหน้าแรกเปิดมาไม่ประทับใจนะครับผมเคยลองแล้วนะครับนิยายบางเรื่องผมเนี่ย ใส่ลงไปนะครับอ่านไปเยอะแยะมากมายปรากฏว่า เห็นมีคลิกอยู่นะครับนะฮะแค่ตอนแรกแล้วก็ไม่อ่านอีกเลยนะฮะฉะนั้นตอนแรกนี่สำคัญนะครับแล้วก็ควรที่จะ มีปัญหาแล้วก็ควรจะแก้ไขนะครับว่าทำยังไงให้มันถูกต้อง ตอนแรกควรมีอะไรบ้างนะครับนะฮะมีอยู่5อย่างนะครับ หน้าแรกก็คืออย่างแรกเป็นเรื่องของการ introduce your main character นะครับ เราจะต้องแสดงให้เห็นนะครับว่าตัวละครหลักของเรื่องเราเนี้ยคือใครนะครับนะฮะมี character เป็นอะไรยังไงนะครับอยู่ในสถานการณ์อะไรยังไงนะครับ เทคนิคนะครับที่เขาพูดถึงก็คือว่า เราต้องให้เขารู้สึกแบบสงสารตัวละครของเรานะฮะคือต้องเขาต้องให้เราให้เขาอินกับตัวละครของเรานะครับ ทีนี้คือเวลาตัวละครมีปัญหาเขาก็จะอินไปกับเราด้วยนะครับไม่งั้นเราใส่ปัญหาอะไรให้ตัวละครเขาก็ช่างมันดินะฮะไม่เกี่ยวกับเขานะครับว่าเขาไม่ได้อินกับตัวละครของเรานะครับ นะฮะอันนี้ก็ introduce อะไรแฮมสเตอร์ให้มานะครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ set expectation นะครับก็คือว่าความคาดหวังนะครับหมายความว่า อ่านแล้วรู้นะครับว่าภาพรวมเนี่ยของ นิยายเรื่องนี้จะพูดเกี่ยวกับอะไรนะครับแล้วเขาบอกว่า set expectation เนี่ยต้องอยู่ในพารากราฟแรกเลยนะฮะก็คือเขียนมาแล้วเขาแบบเฮ้ยรู้สึกแบบ โดยรวมว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นแบบนี้นะครับนะฮะก็คือ expectation นะครับอยู่ในหน้าแรกแต่คือโดยการเขียนของคุณเนี่ยคุณก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรฮะคุมโทนนะครับคุมธีมให้มันอยู่ในขอบเขตที่คุณได้พูดไว้นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าถามว่าเฮ้ยเราตั้ง expectation ว่า นิยายมันจะเป็นเรื่องแบบประมาณนี้นะเกี่ยวกับระบบหรือว่าจีนโบราณหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นแนวลักษณะเนี้ยแล้วเขาน่าสนใจแล้วเขาก็อ่าน พอถึงเวลาเราดันไปเปลี่ยนแนวนะครับไปเปลี่ยนธีมอะไรต่างๆนะครับหรือว่าหลุดกรอบไปเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วอย่างที่เขาต้องการครับเขาก็จะเลิกอ่านไปนะครับ expectation นะครับก็คือสิ่งที่เขาคาดหวังที่ว่ามันควรจะเป็นยังไงไปได้บ้างนะครับ นะฮะหรือบางคนนะฮะ คือบางทีเนี่ย เขาไม่รู้เนี่ยแบบเฮ้ยพระเอกเก่งเป็นยังไงนะครับมันจะมีลักษณะนี้อยู่ว่า บางคนใจร้อนนะครับชอบพระเอกเก่งนะแต่คือว่า ในเนื้อเรื่องมันจะเป็นแบบค่อยๆเก่งไปเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเพราะว่าในการcharacter growth นะครับการเติบโตของตัวละครเนี่ยจะเป็นส่วนที่ทำให้เนื้อเรื่องมันยาวไปนะครับมันยาวขึ้นนะครับหรืออาจจะเป็นซีรีส์แบบ 4-5 เล่มจบ20 เล่มจบอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็คือ เป็นexpectation นะครับคือถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเรื่องที่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยกว่ามันจะไปตรงนู้นเนี่ยเขาทำยังไงนะครับเขาก็จะมีเทคนิคนะครับในกรณีที่ว่าเฮ้ยตอนเริ่มเรื่องเนี่ยที่คุณพยายามจะไล่จากแบบตั้งแต่พื้นจนขึ้นไปถึงภูเขานะฮะ อาจจะดูแบบน่าเบื่อนะครับแล้วก็เขาอาจจะ ไม่มีอะไรนะฮะไม่มีความอดทนเพียงพอที่จะอ่านนิยายของคุณนะครับไปอ่านอย่างอื่นดีกว่านะฮะ เราก็จะมีการที่เขาจะตัดนะฮะคือในของเกาหลีนะครับจะเป็นการ์ตูนหรือว่านิยายก็ตามนะครับเขาจะมีทำ prologue นะฮะ prologue ในส่วนเกริ่นนำนะ ที่เขาจะตัด เอาเนื้อหาบางส่วนเนี่ยที่มันดูแบบ น่าสนใจนะครับในเรื่องนั้นนะครับเอามาแปะนะครับเพื่อให้เขาเห็นภาพรวมว่าอ๋อ นะในเรื่องนี้มันจะประมาณเนี้ยมันจะสนุกประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับเอาตรงช็อตที่มันแบบน่าสนใจเอามานะครับก็เป็น เขาก็ได้เห็นภาพรวมอ๋อคือจะเข้าไปแล้วเจอแบบนี้นะคล้ายๆกับอะไรครับคล้ายๆกับ ดูแบบตัวอย่างหนังอะโคมข้ามโคมข้ามตุ้มตามอะไรต่างๆคือเขาจะเอาช็อตเด็ดนะครับเอาแบบเสี้ยวหนึ่งของฉากนะที่มันน่าสนใจเอามารวมๆกันนะครับเพื่อให้เขาเห็นภาพรวมว่าอ๋อ expectation ของหนังเรื่องนี้มันจะเป็นแบบนี้นะ นะฮะแล้วเขาก็น่าดูน่าสนใจถูกต้องไหมฮะลักษณะนี้คล้ายๆกันครับ ต่อไปนะครับเขาบอกว่า start with action นะครับก็คือว่าเนื้อเรื่องเนี่ยการเปิดเรื่องมาเนี่ยมันต้องอยู่ใน ระหว่างของการเขาเรียกว่าอะไรนะครับ อยู่ใน เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะครับนะเพื่อให้มันน่าสนใจนะครับ บางคนบางเรื่องนี่ครับแบบ ยืดแบบมือเริ่มต้นตั้งแต่ อะไรนะฮะตั้งแต่แบบไม่มีอะไรนะครับ จนแบบเริ่มฝึก เวทมนต์อะไรต่างๆเราก็เริ่มแบบว่า ไป เป็นแบบคือแบบข้ามภพไปนะฮะคือเป็นแบบเป็นเหมือนแบบ คล้ายๆฟู้ดไซหรืออะไรประมาณนี้นะฮะที่เป็นเซลล์นะครับที่ขายพวกอาหารพวกเนี้ยนะฮะแปรรูป แบบเกษตรกรรมเนี่ยฮะแล้วก็แบบเป็นคนญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ตายไปนะครับอันนี้เป็นนิยายญี่ปุ่นเดี๋ยวผมอ่านตายไปปุ๊บ ก็ไปอยู่ในโลกของ แฟนตาซีนะครับแล้วก็เขาก็ไปผลิตไปหาแบบผลิตไอ้นี่ขึ้นมาเองนะครับแต่พอเขาไปทำเป็นการ์ตูนเนี่ย ไอ้เนื้อเรื่องยาวๆตรงนี้แบบหลายเล่มเลยนะครับเขาตัดชั่วเลยนะฮะเขาตัดออกเลยแล้วก็เขาก็ไปเริ่มต้นจากการที่เขาเข้าไปเรียน ในโรงเรียนเลยนะฮะเริ่มต้นตรงนั้นเลยแล้วก็พอถึงเวลาอะไรบางจุดเนี่ย เขาก็ ค่อยๆแบบ flashback เข้ามานะครับ flashback คือย้อนกลับไปแล้วก็ค่อยๆเล่านะครับนะฮะไอเนื้อเรื่องในส่วนที่ค่อยๆค่อยๆเล่าค่อยๆค่อยๆเล่ามาเนี่ยเขาไม่เอาเลยนะครับนะฮะฉะนั้นคือ start with action นะครับ ก็ในเหตุการณ์ตรงนั้นนะฮะมันต้องเป็นเริ่มต้นจากจุดที่เหตุการณ์ที่มันน่าสนใจนะครับเราไม่ต้องไล่มานะครับว่าตัวละครเริ่มเรียนตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยนะฮะไป 4-5 ตอนแล้วก็คือกว่าจะเรียนจบนะฮะเรียนจบแล้วสุดท้ายไปทำงานทำงานแล้วก็ค่อยไปเจอปิ๊งปิ๊งกับอีกคนหนึ่งนะครับโอ้ไม่ต้องรอขนาดนั้นนะฮะคนอ่านเขาไม่รอนะครับนะฮะฉะนั้นเราก็ตัดมาเลยนะครับว่าเหตุการณ์ที่มันน่าสนใจเนี่ยมันต้องอยู่ในหน้าแรกนะครับนะ อันนี้มามีโต้มาเลยนะครับ มี เขาบอกว่า the cutting unnecessary and pointless นะครับก็เป็นการตัดนะฮะ ตัดอะไรตัดในสิ่งที่มันไม่จำเป็นออกนะครับนะมันต้องกระชับนะฮะคือต้องดูนะครับว่า มันเป็นยังไง คือบอกได้เลยว่าสมัยนี้นะครับการใช้มือถือเนี่ยในการอ่านนิยายเนี่ยมีเยอะมากนะครับโดยเฉพาะช่องนี้นะครับ การที่คนเข้ามานะครับก็ดูจากมือถือซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็เด็กต่างๆนะครับที่เขียนนิยายเขาก็ใช้กันมือถือนะครับนะฮะเพราะว่าเขาไม่มีคอมพิวเตอร์อย่างนี้เป็นต้นครับฉะนั้นมือถือเนี่ย มีกันทุกคนนะฮะมีกันทุกคน แล้วเวลาอ่านนะปุ๊บ เนื้อหาตัวอักษรเนี่ย มันจะอ่านได้น้อยนะครับนะฮะใช่ไหมฉะนั้นคือ เราจะทำยังไงนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เขา เบื่อนะครับไม่ให้เขาเวิร์เวอร์เราก็ต้องตัดนะฮะคำที่มันไม่จำเป็นนะครับนะเอาให้มันดีนะฮะแล้วก็ pointless pointless ก็คือว่า คือเขียนมาทำไมนะฮะเขียนมาทำไมบางทีเราอาจจะเป็นคำพูดนะครับที่ไม่ได้ทำให้พล็อตยาวขึ้นไปเลยนะครับ เป็นคำพูดที่ไม่ได้บ่งบอก ลักษณะนิสัยของตัวละครเลยนะครับเป็นคำพูดที่ ไม่ได้จำเป็นนะฮะคือหมายความว่าเราพูดไป ประมาณว่า สัก 3-4 บรรทัดเนี่ยนะฮะทั้งที่ว่าถ้าเราบรรยายนะเราอาจจะใช้แค่2ประโยค2ประโยคนะครับมันก็ได้แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าถ้าเราตัดตรงนี้ออกเนี่ยเนื้อเรื่องมันกระทบไหมนะครับถ้าไม่กระทบ น่าแสดงว่าเราตัดได้เลยนะฮะ นะเราก็ดูว่าเราเขียนไปทำไมนะครับก็คือประเด็นของเรื่องนี้นะฮะ ต่อไปเป็นอย่างสุดท้ายนะครับเขาเรียกว่า hook the reader นะครับ มาถึงเราก็ต่อย hook เลยนะฮะโป้งนะฮะไม่ใช่นะครับ Hook the reader ก็คือว่าเราจะต้องแบบ มีอะไรที่มันแบบดึงดูดใจนะครับแบบฉึกเนี่ยโอ้โหแบบ ฉึกเข้าไปในใจแล้วแบบเฮ้ย อ่านต่อนะครับมันต้องมีแบบ คมๆ มีอะไรที่มันโดนๆนะครับนะฮะก็คือมาถึงนะครับพารากราฟแรกนี่คือแบบเราต้องดูนะครับว่ามันเป็นอะไรบางคนก็จะเป็น สนใจในเรื่องของอรรถรสของภาษานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเรื่องนี้เป็นเรื่องรองนะครับความสนุกของเรื่องมากกว่านะฮะขอให้คุณเขียนให้รู้เรื่องนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับนะฮะแล้ว ต้มเข้าไปนะครับต้มเข้าไปนะครับนะ อย่างเช่นส่วนใหญ่บางทีเขาอาจจะขึ้นด้วยตั้งคำถามนะครับในเรื่องการเปิดเรื่องเนี่ยมันมี ผมมีเทคนิคไว้นะครับที่ทำคลิปไว้ก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวจนเกินไปนะครับ Hook the Reader นะครับทำให้เขาสนใจนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับของหน้าแรกนะครับที่คุณต้องให้ความสำคัญเพื่อที่จะไม่เสียนักอ่านไปนะครับ